เดี๋ยว
เออ
มึงยังบ่ซื้อตี้อันตี้มันมีตี้เปิดมานี่
เออ แล้ว
เฮ้ย
เพ่กะ เพ่กะ
เดี๋ยว
ปิ้น
มาแกะคนเดียว
ปิ้น
โอ้ อันนี้มันเจ็บ ตังนี้ ตังนี้ ไอ้
ว่าไปเลย
ตังนี้ก็ มันปกติมันจะมีตี้เปิดฝานะ มันบ่มีอะ
มีจ้อน อ๋อ มันมีจ้อนแถม มันก็
อ๋อ นี่มันแถมจ้อน นี่เปิ้นหื้อมันแถมจ้อนบ่ได้เนี่ย
เออ
บ่ใจ้
ก็ว่า
เดี๋ยวก่อนนี่
เออ บ่ฮู้ว่าแล้วแต่เด้อ ผมซื้อมาเอี้ย
เขาว่าหมากั้นเปิดปลากระป๋องนะ คิงมาพอเนี่ย
ไอ้โยกเปิดตังปีน ตังนี่เปิ้นว่าแถมจ้อน
แถมจ้อนฮะเนาะ นี่ ก็เนี่ยกะจ้อน
ไอ้กะ
แล้วมือมันจะใส่
เนี่ย เนี่ย ง่ายบัดต๋ายเนี่ย เนี่ย เนี่ย เออ ขวัญ
เปิดง่ายด้วยช้อน
เออ เนี่ย
ง่าย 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 แล้วบินมีดไปตังหาเนี่ย ก่ำลังจะมีจื้อเสียง เดี๋ยวมาดับอย่างนี้ก็เออ
เนี่ย พอกะ เปิดตังนี่
โอ้ย อ้ายก็เถลำไป
เนี่ย เออ เนี่ย
โอ้ ระบาดมือฮะ เออ เออ อนามัยปิดนะบ้าน
โอ้ย อนามัย
เออ วันนี้มันติดนะ